สวัสดีครับผมพบกับช่อง CharAm Channel อีกครั้งนะครับ วันนี้ก็จะมารีวิวงาน TAMASHII NATIONS BOX นะครับ อย่างที่เห็นในคลิปเลยเนาะนี่ก็จะเป็นสีพิเศษนะครับของลายนี้นะครับ คือไม่ใช่ตัว Secret นะครับ แต่ว่าเป็นตัว Exclusive นะครับ Exclusive ก็คือแบบเขาจะมีขายเฉพาะที่เนาะโอเค เดี๋ยวเราไปดูด้านในกันเลยนะครับ ว่าตัวนี้คือตัวอะไรนะครับ แล้วก็เพื่อนๆที่ยังไม่ได้กดไลค์กดแชร์กด Subscribe ก็ฝากกดไลค์กดแชร์ด้วยนะครับ แล้วก็ฝากให้คนอื่นดูนะครับว่าลายนี้ยังมีตัวแบบนี้อยู่นะครับ โอเค เราไปดูด้านในกันครับ
ครับ และนี่ก็เป็นด้านในกล่องนะครับของตัวนี้เนาะนี่นะครับผม unbox มาแล้วนะครับ ส่วนใครอยากดูคลิป unbox นะครับ ไปดูได้ในไลฟ์สดนะครับ ผมเพิ่งไลฟ์สดไปวันก่อนเนาะในด้านในนะครับ ก็จะเป็นตัวเจ้าอุลตร้าแมนซีโร่นะครับ สี clear ฟ้าฟ้านะครับ สี clear blue นะครับ เป็นสีฟ้าใสๆสวยมากเลยนะครับ นี่แหละครับ รอบกล่อง ก็เขาจะบอกอยู่นะครับว่าอุลตร้าแมน ARTlized TAMASHII Nation Store เซี่ยงไฮ้นะครับ ก็คือเขาจะขายเฉพาะที่เซี่ยงไฮ้ประเทศจีนนะครับ เป็นตัว Exclusive นะครับอุลตร้าแมนซีโร่ Clear Blue Ver นะครับนะครับ เป็นของของแท้นะครับ ไม่ได้เป็นแบบว่างานก๊อปนะครับ คือเขาแค่ไปขายที่นู่นเฉยๆเพราะว่าที่ประเทศจีนนะครับ คนจีนเขาจะชอบอุลตร้าแมน Tiga กับซีโร่มากๆเลยนะครับโอเคมาดูรายละเอียดตัวละนะครับ ตัวจริงก็จะออกฟ้าอ่อนๆนะครับ จะไม่เข้มแบบในกล้องนะ ผมว่าในกล้องไฟผมแรงไปหน่อย สีมันเลยค่อนข้างเข้มนะครับ แล้วก็ตรงนี้จะเป็นเดือยเขานะครับ ที่เอาไว้ใส่กับฐานนะ ฐานสีขาวนี่นะครับ ไม่ได้เป็น defect นะครับ ตอนแรกผมนึกว่ามันเป็น defect นี่นะครับ ดูรายละเอียด ก็ถือว่าโอเคนะครับ เป็นตัวซีโร่แบบเดียวกับตัวที่ออกมางานกล่องตอนแรกเลยนะครับ แต่ว่าเป็นใสๆเนาะนี่นะครับพัสชิ้นใสมองทะลุได้นะครับหลายๆชิ้นนี่นะครับ ดูใกล้ๆ รายละเอียดก็เหมือนเดิมนะครับ แต่แค่มันจะมีความใสแล้วก็ทำให้เห็นแบบจุดต่อด้านในอะไรอย่างเงี้ยครับ ตอนแรกผมนึกว่ามันฉีดเป็นชิ้นเดียวมาเลยอะไรอย่างเงี้ยครับ แต่จริงๆคือเขาทำเป็นหลายชิ้นแล้วมาประกอบกันนะครับ ก็โอเคอยู่นะครับ นี่นะครับ พวกข้อตรงข้อต่อด้านใน มาดูฐานกันครับ ฐานจะเป็นแบบเดิมเลยนะครับ แบบเดิมกับแบบเดียวกับซีโร่เลยนะนะครับ แล้วก็ทำเป็นสีฟ้า สีฟ้าทั้งหมดเลยนะครับ ทุกส่วนเป็นฟ้าใสหมดเลย พอประกอบกันก็จะเป็นแบบนี้นะครับ เป็นแบบไหนครับ เป็นแบบนี้นี่ครับอุลตร้าแมนซีโร่ Clear Blue Version นะครับ โอเค เรามาเปรียบเทียบกับตัวอื่นดูนะครับ นี่นะครับ ตัวซีโร่ธรรมดานะครับ เดี๋ยวมาเปรียบเทียบกันดูนะครับ ว่ามีจุดไหนต่างบ้างนะครับ นอกจากสี นี่นะครับ ให้เพื่อนๆลองดูตัดสินใจกันเอานะ แต่ถ้าให้ผมมองนะครับ ผมมองว่ามันเหมือนกันหมดเลย แต่กันแค่สีจริงๆครับครับ เพราะว่าตัวเก่ามันจะเป็นสีปกติแบบในทีวีซีรีส์นะครับ สีทึบๆเนาะ ฉากก็เป็นฉากเดียวกันเลยนะครับ พวก effect part effect นะครับ เหมือนกันหมดเลย แค่ตัวขวาลงสีนะครับ ตัวซ้ายเป็นสีใส สีพิเศษเนาะนะครับ ดูใกล้ๆ แล้วก็เดี๋ยวเปรียบเทียบกับอีกตัวหนึ่งนะครับ นี่นะครับ ก็จะมาเปรียบเทียบกับอีกตัวหนึ่งนะครับ ที่เป็นตัวสีพิเศษเหมือนกันเนาะ ก็คือเป็น Ultraman Tiga นะครับ ตัว Glitter Tiga นะครับ โอ้ part นี้หลุดง่ายมาก โอเค ใส่เรียบร้อยครับ ก็คือสีเขาไม่ได้จะไม่ได้เป็นแบบเดียวกันนะครับ ตัว Glitter Tiga เนาะ จะมีความขุ่นอยู่นะครับ แบบว่าไม่ได้ใสซะทีเดียว ไม่ได้ใสเลยนะครับ ผมว่ามันเป็นสีเหลืองขุ่นๆ สีทองขุ่นๆเนาะ แต่ว่าตัวซีโร่นี่เป็นสีใสเลยนะครับ แบบว่าสีน้ำเงินเคลียร์ใสเลย แล้วก็ตรงลูกตานะครับ ตรงตาเขาเนาะ Tiga จะเป็นสีขาวนะครับ กับ Color Timer นะครับ สีขาว แต่ของซีโร่นี่เป็นสีน้ำเงินล้วนเลยครับ แต่ว่าสีก็คล้ายๆกันนะครับ คือเป็นสีเดียวทั้งหมดเลย ทั้งฐานทั้งตัวนะครับ ไม่มีอะไร เป็นสีอื่นเลยเนาะ แล้วก็ตรงขานะครับ อย่างของซีโร่นี่จะมองเห็นเดือยนะครับ แต่ Tiga ก็เห็นแบบแค่ลางๆนะครับ เพราะมันเป็นสีขุ่นนะครับ แต่ถ้าไม่สังเกตก็ไม่เห็นหรอกนะครับ แต่ว่า Tiga นี่ชิ้นส่วนหลุดง่ายมากนะครับ ชิ้นเอฟเฟกต์นี่เนาะ มือโดนนิดหน่อยหลุดแล้วนะครับ โอเคครับ แล้วก็ รอบที่แล้วเนาะยังไม่ได้รีวิวอีกตัวหนึ่งนะครับ ก็คือตัวนี้ นี่ครับ รอบที่แล้วยังไม่ได้รีวิวอีกตัวหนึ่งนะครับ ก็คือตัวอุลตร้าแมน Tiga นะครับ สาเหตุที่ไม่รีวิวไม่ไม่รู้ว่ามีใครจำได้ไหมนะครับ กดดูในคลิปตรงนี้ได้เลย ตรงไหน ตรงไหนสักแห่งนะครับ ก็คือผมเปิดบล็อกเนาะ ผมซื้อยกบล็อกมาแล้วมันไม่ได้นะครับ มันได้สีพิเศษแทน ตอนแรกผมว่าจะเก็บแค่ตัวธรรมดานี่แหละครับ แต่ว่ามันได้สีพิเศษมาแล้ว ผมก็เลยต้องไปหาซื้อตัวธรรมดาเพิ่ม ทำให้เท่ากับว่าผมต้องมีครบนะครับ ต้องมีครบให้ได้ ถ้าเกิดตอนแรกเปิดได้ธรรมดาอย่างเดียวก็จะไม่มีปัญหานะครับ ไม่ได้อยากได้ตัวสีทองมากมายนะครับ นี่นะครับ รายละเอียดสวยมาก Tiga นี่สวย สวยมากเลยครับ ตรงนี้จะเป็นสีม่วงๆเลยนะครับ ไม่ได้ออกเป็นน้ำเงินแบบในกล้องเนาะ แล้วก็ชิ้นนี้จะค่อนข้างซีดนะครับ เป็นสีฟ้าซีดๆ ตรงนี้มีร่องดำด้วยนะ นี่อันนี้ไม่ใช่ชิ้นใสนะครับ ตรงหน้าผาก นึกว่าเป็นชิ้นใสแบบในซีรีส์นะนะครับ สวยมากเลย detail ที่ตัวนะครับ ถือว่าค่อนข้างเหมือนในทีวีซีรีส์เลยนะครับ ครับ ใครยังไม่ได้ซื้อก็แนะนำซื้อนะครับ ลายนี้อีกหน่อยราคาน่าจะสูงแน่นอนครับ เพราะว่าสวย สวยมากครับ สวยทุกตัวเลย โอเคครับ ครับ ก็จบไปแล้วนะครับสำหรับการรีวิวงาน กล่องพิเศษนะครับของ TAMASHII Nation Box นะครับ ก็คืองานที่ จำหน่ายเฉพาะที่เซี่ยงไฮ้ประเทศจีนเนาะ ก็คือเจ้า Ultraman Zero Clear Blue Version นะครับ ตามที่เห็นเลยเนาะ แล้วก็วันนี้ผมก็ได้รีวิวตัว Ultraman Tiga เพิ่มนะครับ กับเปรียบเทียบตัวพิเศษทั้งสองตัวเนาะ โอเค เป็นไงบ้างครับ เพื่อนๆชอบไหมตัวนี้ผมว่าก็ถือว่าโอเคนะครับ เหมือนกับทำมาเพื่อสะสม ไม่ได้เน้น แต่มันก็สวยงามสวยอยู่นะครับ เป็นสีฟ้าใสๆสวยแล้วครับ สวยแล้วเนาะโอเค ยังไงถ้าเพื่อนชอบก็ฝากกดไลค์กดแชร์กด subscribe ด้วยนะครับ แล้วก็เดี๋ยวดูต่อไปว่าเป็นคลิปอะไรนะครับ สำหรับแล้วก็อุลตร้าแมน Box สองเนาะ ที่เป็นตัวอื่นๆนะครับ เดี๋ยวรอชมได้เลยนะครับ แต่ไม่รู้ว่าของจะเข้าเดือนไหนเหมือนกัน วันนี้ก็ไปแล้วครับ สวัสดีครับผม